สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเทศบาล1วัดพระงามสามัคคีวิทยาทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็กลับมาพบกันในรายวิชาสุขศึกษานะคะนักเรียนและเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็จะอยู่ในตัวชี้วัดของสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันนะคะนักเรียนก็จะเป็นเรื่องที่ครูออมแบ่งมาเรียนในคาบนี้นะคะเพื่อให้ไม่เยอะเกินไปนะคะนักเรียนและเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะนักเรียนก่อนอื่นเลยเรามาลองทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็จะอยู่ในตัวชี้วัดของพ 5.1 ป 4/2 นะคะเรียนแสดงวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากการใช้ยาผิดสารเคมีแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วก็การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะนักเรียน ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเนี่ยแบ่งออกเป็นอะไรคะนักเรียนแบ่งออกเป็น3อาการการบาดเจ็บก็คือ1ก็คือแผลถลอก2ก็คือแผลฟกช้ำและ3ก็คือการเป็นตะคริวนะคะนักเรียนก่อนอื่นเรามาลองดูบาดแผลถลอกกันก่อนนะคะสาเหตุของการเกิดบาดแผลถลอกก็เกิดจากความอะไรคะนักเรียนความประมาทของเราเนี่ยแหละค่ะไม่ระมัดระวังจนเกิดการหกล้มลื่นล้มหรือว่าถูกของแข็งเสียดสีนะคะ เรามาลองดูลักษณะของบาดแผลถลอกกันดูตามภาพนะคะนักเรียน ดูตามภาพที่ครูออมนำมาให้นะคะ ดูบาดแผลเคยเกิดขึ้นกับนักเรียนไหมคะความว่าจะต้องเกิดบ้างแหละนะคะนักเรียนต้องเคยเกิด แผลถลอกเนี่ยมักเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังที่มีลักษณะเป็นรอยฉีกขาดอยู่ในระดับหนังกำพร้าก็คือหนังชั้นนอกของเราเนี่ยแหละซึ่งอาจจะมีเลือดออกหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะนักเรียน ต่อมาการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดบาดแผลถลอกนะคะนักเรียนก็1เลยเราต้องล้างบริเวณบาดแผลด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำสะอาดนะคะเพื่อไม่ให้อะไรคะเนี่ยเพื่ออาจจะมีเศษฝุ่นเศษหินเศษอะไรเข้ามานะคะเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ต่อมา2ก็ต้องซับแผลให้แห้งด้วยนะอะไรคะนักเรียนสำลีนะคะนักเรียนแล้วก็นำสำลีเนี่ยมาชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผล3ก็คืออะไรคะนักเรียนทายาใส่แผลสดนะคะที่เราจะเรียกกันว่าอะไรคะไอโอดีนใช่ไหมคะหรือว่าโพวิโดนนะคะนักเรียน 4เลยเมื่อเราทายาแล้วเราก็ต้องปิดบาดแผลด้วยผ้าก๊อซเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกไม่ให้มาเข้าแผลเราได้ใช่ไหมคะ แผลถลอกไปแล้วต่อมาก็จะเป็นแผลฟกช้ำ สาเหตุของการเกิดบาดแผลฟกช้ำเนี่ยก็จะเกิดเช่นเดียวกับบาดแผลถลอกเลยนะคะเนี่ยก็เกิดจากความประมาทไม่ระมัดระวังเกิดการกระแทกกับสิ่งของหรือว่าวิ่งชนกันนะคะนักเรียนเคยไหมคะนักเรียนเคยฟกช้ำไหมที่เกิดเป็นจ้ำเขียวๆใช่ไหมคะนักเรียนเรามาลองดูลักษณะของบาดแผลฟกช้ำกันแผลฟกช้ำเนี่ยจะมีลักษณะบวมนูน มีสีแดงคล้ำเนื่องจากมีเลือดมาข้างบริเวณนั้นนะคะนักเรียนแต่ไม่มีเลือดออก เรามาลองดูการปฐมพยาบาลบาดแผลฟกช้ำกันหนึ่งเลยก็ต้องเหมือนอะไรคะเนี่ย แผลถลอกใช่ไหมคะเราต้องทำความอะไรคะเนี่ยทำความสะอาดบริเวณบาดแผลด้วยน้ำสะอาด2เราต้องประคบเย็นนะคะโดยใช้เจลเย็นหรือว่าน้ำแข็งก็ได้นะคะมาห่อผ้านะคะนักเรียน แล้วก็ประคบบริเวณที่เราบวมเนี่ยหรือเกิดการฟกช้ำนะคะประมาณ 10-15 นาที 3พอเราประคบแล้วนะคะหลังจาก 48 ชั่วโมงเนี่ยหรือว่า 2 วันให้เราประคบร้อนโดยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะประคบบริเวณที่บาดเจ็บซ้ำก็คือประคบเย็นก่อนแล้วค่อยมาประคบร้อน ต่อมา ฟกช้ำไปแล้วเรามาลองดูนะคะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นได้จากการเล่นกีฬานะคะอาการบาดเจ็บเนี่ยนอกจากนี้ยังมีอาการข้อเคล็ดนะคะนักเรียนลองนึกถึงสิคะนักเรียนว่าเวลาเราวิ่งไปเราอาจจะเกิดอะไรคะเนี่ยอยู่ๆวิ่งแล้วสะดุดหรือว่าอะไรนะคะอาจจะทำให้เกิดอาการข้อเคล็ดได้นะคะเนี่ยเรามาลองดูสาเหตุนะคะเกิดจากการ เท้าพลิกทำให้เอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้าเนี่ยเกิดการฉีกขาด การปฐมพยาบาลอาการข้อเคล็ดนะคะก็จะมีดังนี้ก็คล้ายๆกับอาการการแผลฟกช้ำเลยนะคะเรียนเวลาปฐมพยาบาลก็ประคบเย็นแล้วก็ประคบร้อนเช่นเดียวกับบาดแผลฟกช้ำนะคะ2ก็คืออันนี้นะคะเราก็ต้องใช้ผ้าพันแผลนะคะชนิดยืดพันรอบข้อพอแน่นนะคะแล้วก็ยกข้อที่แพลงเนี่ยหรือว่าเกิดอาการข้อเคล็ดเนี่ยให้สูงแล้วก็ลดการเคลื่อนไหวนะคะจนกว่าอาการเจ็บปวดเนี่ยจากการอะไรคะนักเรียนข้อเท้าเคล็ดเนี่ยจะลดลง 3 ถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นนะคะเนี่ยเราต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ไม่งั้นจะอันตรายมากเลยนะ ต่อมานะคะเนี่ยจะเป็นอาการที่เกิดเป็นตะคริวแล้วก็เป็นลมนะคะ ระหว่างการอะไรคะเนี่ยเล่นกีฬาก็อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ สาเหตุของการเกิดตะคริวเนี่ยก็เกิดจากการหดเกร็งตัวเป็นก้อนแข็งนะคะ ของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นอะไรคะเนี่ยจากกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายอย่างกระทันหันทำให้รู้สึกเจ็บปวด ลักษณะของอาการนะคะนักเรียนเวลาเป็นตะคริวก็คือเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เป็นก้อนแข็งนะคะใต้ผิวหนังก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะเป็นก้อนแข็งๆเลยนะคะเนี่ยนักเรียนลองสังเกตนะคะ เวลาเป็นตะคริว การปฐมพยาบาลเมื่อเป็นตะคริวนะคะนักเรียนตะคริว 1เราก็ต้องทำการยืดกล้ามเนื้อนะคะนักเรียนยืดกล้ามเนื้อที่เกิดอาการตะคริวนะคะนักเรียนให้คลายตัวอย่างช้าๆ2ก็คือนวดบริเวณกล้ามเนื้อนะคะ ที่เกิดอาการเป็นตะคริวเนี่ยเริ่มจากการคลึงเบาๆที่กล้ามเนื้อบริเวณที่เป็นตะคริว จะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวได้เร็วขึ้นนะคะ 3อันนี้ก็จะแตกต่างจากแผลฟกช้ำนะคะ หรือว่าข้อเคล็ดเพราะว่าการเป็นตะคริวเนี่ยห้ามประคบเย็นนะคะ เขาจะเรียกว่าอะไรคะเนี่ยให้ประคบร้อนโดยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหรือว่ากระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยประคบบริเวณที่เราปวดหรือว่าเป็นตะคริว 4 ก็คือทายาแก้ปวดเมื่อยนะคะ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวได้เร็วขึ้น ไม่ควรนวดแรงๆนะคะนักเรียน ต่อมาจบจากการเป็นตะคริวแล้ว อันตรายเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเนี่ยจากการเล่นกีฬา สาเหตุนะคะนักเรียนก็จะเป็นเรื่องของการเป็นลมนำมาลองดูสาเหตุของการเป็นลมนะคะเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุนะคะทั้งสภาพจิตใจความเครียดความกลัวนะคะแล้วก็สภาพร่างกายที่อ่อนเพลียอ่อนล้านะคะหรือว่าความดันต่ำนะคะนักเรียน อาการคนเป็นลมเนี่ยหรือว่าอาการเป็นลมเนี่ยจะแบ่งได้เป็น2ประเภทนะคะก็คือเป็นลมธรรมดาแล้วก็เป็นลมแดด ลักษณะของอาการเป็นลมธรรมดานะคะก็จะหน้ามืดใจสั่นใจหวิวแล้วก็วิงเวียนมึนงงแล้วก็อ่อนเพลียนะคะแต่พอเป็นลักษณะอาการของการเป็นลมแดดเนี่ยก็คือจะมีอะไรคะเนี่ยผิวหนังที่แดงเนื่องจากอุณหภูมิในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นมีอาการปวดศีรษะหายใจถี่หน้ามืดแล้วก็หมดสตินะคะนักเรียนอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างที่เราเล่นกีฬานะคะเราอาจจะเตะฟุตบอลอยู่แล้วอยู่ๆอะไรนักเรียน แดดร้อนมากๆนะคะ สาเหตุนี้นะคะนักเรียนมักเกิดขึ้นบริเวณอะไรคะนักเรียนที่มีแดดร้อนมากๆนะคะ หรือว่าอุณหภูมิบริเวณนั้นเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ครูออมอธิบายไปเมื่อกี้ตามมาได้เลยนะคะนักเรียน พอเป็นการอะไรคะนักเรียนปฐมพยาบาลเมื่อเกิดอาการเป็นลมหนึ่งเลยเราต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนด้วยอาการอะไรคะเนี่ยศีรษะต่ำนะคะเนี่ยดังภาพเลยเขาจะเอาอะไรคะเนี่ยเท้าเนี่ยสูงกว่าศีรษะใช่ไหมคะเขาก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนศีรษะต่ำคลายเสื้อผ้าเขาให้หลวมนะคะเพื่อให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ดีนะคะนักเรียนแล้วก็ได้อย่างเพียงพอดูตามภาพเลยนะคะนักเรียนเมื่อเพื่อนเป็นลมนักเรียนต้องจับเพื่อนนอนท่านี้นะคะแล้วก็คลายเสื้อผ้าให้หลวมนะคะ2ก็คืออย่ามุงดูผู้ป่วยเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะนักเรียนการที่เราไปมุงดูนะคะเราจะไปแย่งอากาศของผู้ป่วยนะคะทำให้เขาเนี่ยจากเดิมเนี่ยหายใจไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วหายใจไม่ค่อยสะดวกขึ้นนะคะนักเรียนดังนั้นก็เข้าไปปฐมพยาบาลเท่าที่จำเป็นนะคะนักเรียน จำเป็นนี่หมายถึงไม่ใช่เข้าไปช่วยเขานะคะหมายถึงให้คนนะคะเข้าไปช่วยเท่าที่จำเป็นนะคะนักเรียนไม่ใช่แบบต่างคนต่างไปช่วยนะคะนักเรียน 3ใช้น้ำเย็นเช็ดบริเวณใบหน้าคอแขนขาแล้วก็ให้ดมยาดมจะช่วยให้รู้สึกตัวเนี่ยเร็วขึ้น 4ก็คืออย่าให้ผู้ป่วยเนี่ยดื่มอะไรเลยนะคะนักเรียนขณะที่ยังไม่ฟื้นนะคะเพราะจะทำให้เขาเนี่ยสำลักแล้วก็เป็นอันตรายได้ 5 เมื่อเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วก็ให้นอนพักต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะอย่าเพิ่งลุกหรือว่านั่งเร็วเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยเป็นลมซ้ำขึ้นไปอีกนะคะนักเรียน 6 เมื่อผู้ป่วยฟื้นคืนสตินะคะแล้วก็เริ่มกลืนหรือว่าเริ่มทานอะไรได้บ้างเนี่ยเราจะให้ผู้ป่วยดื่มน้ำนะคะหรือว่าน้ำหวานนะคะนักเรียนเพื่อที่จะให้เขาดีขึ้น ต่อมาจะเป็นในส่วนของใบงานของเราแล้วนะคะนักเรียนก็อันนี้ครูออมจะฟิกนิดนึงนะคะที่ครูออมเลือกสาเหตุการเป็นตะคริวมาเพราะอะไรคะเนี่ยอาจจะมีอยู่ในข้อสอบปลายภาคก็ได้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนตั้งใจทำสักนิดนึงนะคะเรียนก็ให้นักเรียนอธิบายสาเหตุของอาการเป็นตะคริวนะคะนักเรียนแล้วก็อาการเป็นลมเนี่ยแล้วก็อธิบายวิธีการปฐมพยาบาลมานะคะนักเรียนก็ไม่ยากนะคะนักเรียน สัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วก็ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูออมก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดี